มาเอาโครงการมาเสนอค่ะ
อ๋อแล้วเป็นพนักงานประจำหรือยัง
ค่ะประจำค่ะ
อ๋อถ้าหาหาไม่ได้ก็ไม่ไม่ไม่ได้
ไม่ได้คือ
ก็คือถูกเลิกจ้างต่อ
ไม่ไม่
ไม่มีผลงาน
มีผลงานมีตลอด
เป็นคนที่ไหนเป็นคนที่ไหนสองคนเนี้ย
มวกเหล็ก
นี่อะไรคนละ
หนูเป็นคนหมวกเหล็กนะ
จบที่ไหน
จบที่เทคนิค
มีถ่ายวิดีโอ
หมวกเหล็ก
แล้วนี่ล่ะ
ด้วย
อันนี้ น้องเป็นคนที่ไหนนะ
ต่างจังหวัดค่ะ
จังหวัดอะไร
อยู่โคราช
โคราชเออใกล้ๆกันโอ้พอดีเลยนะนี่มาถูกถูกหลักแล้ว
คือจะให้หนูมา
มาถูกหลัก
ซ้อมดนตรี
เออมันก็เป็นเรื่องเดียวกันหมดแหละนะมา
ผมเป็นแดนเซอร์ได้นะอาจารย์
นี่มา เป็นเป็นเงินฝากประกันใช่ไหม
ดนตรีเหมือนกัน
ได้ค่ะได้
ดนตรีได้
อืม เห็นพี่ชายก็ทำอยู่นะเห็นเข้าไปในฟาร์มอยู่
อ๋อเหรอคะ
แต่อาจจะอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
วันไหนครับ
นะครับ
อาจจะคุมผมก็ได้มาทุกวัน
แล้วก็ประมาณสักสองอาทิตย์แล้วล่ะ
มาทุกวันไงแถวนี้
ไม่แต่ผมอยู่ฝั่งนิคม
นี่คลองเหรอครับ
คงจะแบ่งสายกันไปมั้ง
ค่ะ
อืม
ทำอะไรกันครับอาจารย์
ก็นั่งคุยกันเรื่องวงดนตรีฮะ เรื่องห้องบันทึกเสียง เรื่องโรงเรียนนะครับ
โรงเรียนที่ไหนคะเนี่ย
โรงเรียนชีวิตใหม่สร้างได้เคยได้ยินไหมฮะ
ไม่
เออไม่เคยได้ยินก็
อยู่ตรงไหนคะ
นะครับ อยู่ในนิคมสายหนึ่งฮะ นะครับนิคมสายหนึ่ง
สายหนึ่ง
รู้จักบ้านพักใจไหม
จากไหมผม
นี่ บ้านพักใจ บ้านแห่งนี้มีเรื่องราวมากมาย ชะตาคิดไว้ให้เราได้มาพบกันอ่ะ ว่าว่าว่าไปเลยครับมาเสนอสินค้าเลย
ไหนใครเนาะ อาจารย์ดีกว่ามั้ง
อาจารย์ก็ไม่น่าพาอาจารย์
เออเดี๋ยวนั่งฟังหน่อย เอออาจารย์พี่เซนกันอ่ะพี่เซนกัน
ครับวันนี้นะครับก็โอ้โหมาพบปะเพื่อนพ้องน้องพี่นะมากหน้าหลายตากันนะครับ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มันเหตุจังหวะเวลาต่างๆมันมาคาบเกี่ยวกันพอดีเลยนะมันมาคาบเกี่ยวเป๊ะเลยนะเป๊ะเลยนะ อ่า อืมดีมากดีมาก รถที่ใช้นี่ก็เป็นรถ ผมก็ใช้รถคันนี้มานะ
เป็นไงอาจารย์ถามหน่อย
เออก็พอดีให้ให้น้องแฟนใช้อยู่ต่อ
ประหยัดไหม
ประหยัด
ประหยัดเนาะ
ผมติดแก๊สรุ่นแรกๆเลย
อ๋อนี่ก็ติดแก๊ส
แบบไม่กลัวตายเลยนะ แอล พี จี นะก็ประหยัดเขาว่า
ประหยัดก็ไว้
ติดแก๊สรุ่นแรกๆเลยฮะ นะครับตอนนั้นหมื่นแปด ติดที่อูเสน่ห์
ถ้าไม่ติดก็ไม่ไหวอาจารย์
อ่าไม่ไม่ไม่ไหวนะฮะ ดีมากดีมากอ่ะ
ตอนนี้บอกว่า